Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของแอดกัสทุกคนเลยนะครับผม แล้วก็ทั้งสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่เลยนะครับ วันนี้นะครับแอดก็มีสูตรยี่กี่นะครับของเว็บตามใจเบทนะครับ จะเป็นยี่กี่88 ตัวนี้จะออกทุกๆ 15 นาทีนะครับผม โอเคครับ สูตรที่แอดจะมาแจกสมาชิกวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรพิกัดบนล่า 3 รอบนะฮะ แอดจะเริ่มต้นตั้งแต่รอบที่ 55 นะครับ โดยที่แอดจะนำผลของรอบที่ 54 นะครับ มาคำนวณหาผลของรอบที่ 55 นะครับ สูตรของแอดง่ายๆนะครับ เราจะนำ2ตัวล่างนะครับ นั่นก็คือ 61 กดเปอร์เซ็นต์แล้วก็คูณด้วย 3 ตัวบนนะครับ 6 4 6 แล้วก็กดเท่ากับเลยนะครับ ผลที่ได้นั่นก็คือ 406 นะครับ แล้วแอดก็จะวาง 406 นะครับ เราจะมาดูกันว่าใน 406 ของรอบที่ 55 นี้จะมีตัวไหนมาหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ 948 นะครับผม รอบนี้มานะครับ ไปต่อกันเลยนะครับผม 71 นะครับผม 2 ตัวล่าง กดเปอร์เซ็นต์แล้วก็คูณด้วย 948 แล้วก็กดเท่ากับนะครับผม ผลคำนวณได้ 308 นะครับ แอดก็จะเอา 308 มาวางนะครับผม แล้วก็มาดูกันว่า 308 มีตัวไหนเข้าหรือเปล่า ตัวนี้ 698 698 8 มานะครับ โอเคครับผม 698 87 นะครับ มันก็เอา 87 กดเปอร์เซ็นต์คูณด้วย 698 นะครับ แล้วก็กดเท่ากับ ผลที่ได้นะครับจะเป็น 726 นะฮะ โอเคครับ 726 รอบนี้ 507 นะครับผม 7 มานะครับ 507 7 มา โอเค 22 เปอร์เซ็นต์คูณด้วย 507 กดเท่ากับนะครับ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับผม 111.54 อาจจะเบิ้ลหรือว่าอาจจะตองนะครับผม ให้สมาชิกใส่ตองไปด้วยสัก 3 รอบหรือ 5 รอบก็ได้นะครับ แต่ว่าแอดลืมนะครับ แอดไม่ได้สั่งไว้นะครับ พอผลรอบที่ 58 ออกไปปุ๊บ รอบที่ 59 ตองเลยนะครับผม ทั้งตองทั้งเบิ้ลเลยนะครับ 00088 นะฮะ โอเคครับผม รอบนี้นะครับ ผลที่ได้เป็น 154 นะครับ แอดก็จะวาง 154 384 มานะครับ 4 มานะฮะ โอเคครับ ต่อไป 78 คูณ 384 78% คูณด้วย 384 นะครับ แล้วก็กดเท่ากับ 952 นะฮะ รอบนี้ตองนะครับผม แหม่เสียดายมากนะครับ ตองนะฮะ รอบนี้ไม่มานะครับ แล้วก็ล่าอีก1รอบนะครับผม เป็นรอบที่ 60 นะครับ 691 9 มานะครับผม 9 มารอบนี้นะฮะ แต่ว่ารอบนี้ไม่มานะครับ ตัวนี้ 9 มานะครับ เป็น 691 โอเค เลขล่าง 95 นะฮะ 95% คูณด้วย 691 กดเท่ากับนะฮะ 645 นะฮะ 645 รอบนี้ไม่มานะครับผม มารอบนี้แทน 6 รอบที่ 62 นะครับ เป็น 116 นะฮะ โอเคครับผม สูตรของแอดก็จะมีประมาณนี้นะครับ สมาชิกจำไว้นะครับ ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวอาจจะยกตัวอย่างนะฮะ 22507 ถ้าเกิดว่า สูตรคำนวณได้ 111.54 อาจจะเบิ้ลหรือว่าอาจจะตองนะครับ ให้สมาชิกทุกคนนะครับล่าตอง 3 รอบหรือว่า 5 รอบก็ได้นะครับ ยังไงตองก็มาแน่นอนนะครับ หรือไม่ก็มาเบิ้ลนะครับผม จะเป็นการบวกกำไรให้กับลูกค้าเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ โอเคครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ แอดก็ขอฝากแอดกัสไว้ด้วยนะครับผม ขอฝากเว็บตามใจเบทไว้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเล่นเว็บของแอดนะครับ ก็กดสมัครลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือไม่ก็แอดตามลายน้ำเข้ามาได้เลยนะครับ @smwin นะครับผม แล้วก็บอกว่ามาจากคลิปของแอดกัสนะครับ ขอสูตรของแอดกัสนะครับผม โอเคครับ ใน EP นี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แอดสัญญาว่า EP หน้านะครับ แอดจะหาสูตรหรือไม่ก็หาเทคนิคดีๆนะครับ ของการวางเลขเล่นเลขนะครับ ยี่กี่นะครับผม มาฝากสมาชิกทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ